พระเจ้าสถิตกับท่านครับและสถิตกับท่านด้วยพี่น้องครับเช้านี้เฝ้าเดี่ยวด้วยกันครับอยู่ในยอห์นครับยอห์นบทที่สิบสามครับข้อที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า เมื่อเขาออกไปแล้วพระเยซูจึงตรัสว่า เดี๋ยวนี้บุตรมนุษย์ได้รับเกียรติแล้ว และพระเจ้าจะทรงได้รับเกียรติเพราะบุตรมนุษย์ ถ้าพระเจ้าทรงได้รับเกียรติเพราะบุตรมนุษย์ พระเจ้าก็จะทรงให้บุตรมนุษย์ มีเกียรติด้วยในตัวเอง และจะทรงให้มีเกียรติเดี๋ยวนี้ ลูกทั้งหลายเอ๋ยเราจะอยู่กับพวกท่านอีกหน่อยเดียวเท่านั้น ท่านจะเสาะหาเรา และอย่างที่เราพูดกับพวกยิวและตอนนี้ก็พูดกับท่านด้วย คือที่ที่เรากำลังไปนั้นพวกท่านไปไม่ได้ เราให้บัญญัติใหม่ไว้กับพวกท่าน คือให้รักซึ่งกันและกัน เรารักพวกท่านมาแล้วอย่างไร ท่านก็จงรักกันและกันด้วยอย่างนั้น ถ้าท่านรักกันและกันดังนี้แหละ ทุกคนก็จะรู้ว่า ท่านเป็นสาวกของเรา พี่น้องครับพระคัมภีร์ในตอนนี้ครับในยอห์นบทที่สิบสามข้อที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า เรียกว่าเป็นบัญญัติใหม่ครับบัญญัติรักที่พระเยซูได้ประทานให้กับสาวกของพระองค์ครับพี่น้องครับ พี่น้องครับในบทก่อนหน้านี้ครับเป็นบทที่พูดถึงพระเยซูได้ทำนายถึงยูดาสนะครับที่จะทรยศพระองค์และในก่อนหน้านั้นนะครับเหตุการณ์ก่อนหน้าจะทำนายทำนายเรื่องการทรยศก็คือพระเยซูทรงล้างเท้าสาวก เพื่อเป็นแบบอย่างนะครับให้กับสาวก แล้วก็ในในบทที่ต่อจากบทที่สิบสามในข้อนี้นะครับ ก็คือพระเยซูได้ทำนายถึง เปโตรที่จะปฏิเสธพระเยซูสามครั้ง พี่น้องครับและในข้อที่สามสิบเอ็ดเริ่มต้นในในส่วนนี้นะครับ เขาออกไปในที่นี้ก็คือยูดาสนะครับยูดาสได้ออกไปหลังจากที่พระเยซูได้ทำนาย ว่าเขาจะเป็นผู้ที่อายัดพระเยซูคริสต์ พี่น้องครับเหตุการณ์ตอนนี้เป็นเหตุการณ์ในสัปดาห์สุดท้ายนะครับของพระเยซูคริสต์ ที่ก่อนที่พระเยซูจะถูกตรึงที่ไม้กางเขน พระเยซูได้วางแบบอย่างครับของความรัก แล้วพระเยซูแสดงแบบอย่างของความรักนี้ให้กับสาวกเห็นครับ ยอห์นในเวลานี้นะครับที่เป็นผู้ที่เขียนพระคัมภีร์พระกิตติคุณยอห์นท่านอายุมากแล้วนะครับ น่าจะเกือบเกือบคศ เกือบเกือบหนึ่งร้อยนะครับท่านเขียนพระกิตติคุณตอนนี้ขณะที่ท่านอายุมากผมเชื่อว่าท่านคงได้มีการทบทวนแล้วก็มีการตระหนักถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง ในเวลานั้นเวลานั้นยอห์นอาจจะยังคิดไม่ออกนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นแต่หลังจากผ่านไปหลายสิบปีนะครับเมื่อยอห์นรู้จักพระเยซูได้เมื่อยอห์นได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด ตั้งแต่ต้นจนจบ แล้วยอห์นได้นั่งลงทบทวน เขียนประจักษ์พยานบันทึกของท่านที่ท่านพบพระเยซูลงเป็นพระกิตติคุณยอห์นจึงได้ ตกผลึกในความเชื่อในความคิดของท่านเกี่ยวกับพระเยซูคริสต์ครับ พระเยซูบอกว่าในข้อที่สามสิบบอกว่า เมื่อยูดาสออกไปนะครับพระเยซูว่า บัดนี้บุตรมนุษย์ได้รับเกียรติแล้ว พี่น้องครับเมื่อยูดาสออกไปแน่นอนพระเยซูรู้แล้วว่า แผนงานของพระเจ้าเริ่มต้นแล้วครับ เพราะยูดาสยอมจำนนกับมาร นะยูดาสยอมให้มารตกเป็นเครื่องมือของมารเพื่อที่จะอายัดพระเยซูคริสต์แล้วเมื่อยูดาสออกไปพระเยซูจึงรู้ว่า โอกาสสุดท้ายที่พระองค์รักยูดาสและปรารถนาให้ยูดาสกลับใจนั้นไม่เกิดขึ้นแล้ว พระเยซูจึงตรัสว่ากับแต่กับสาวกที่เหลืออยู่ว่าบัดนี้บุตรมนุษย์ได้รับเกียรติแล้ว พี่น้องครับยอห์น มองไม้กางเขนของพระเยซูคริสต์ เป็นการได้รับเกียรติครับพี่น้อง นะแตกต่างจากพระกิตติคุณเล่มอื่นๆนะครับในมัทธิวในมาระโกในลูกา มัทธิวมาระโกลูกานะครับบันทึกเรื่องราวไม้กางเขนของพระเยซูคริสต์เป็นเรื่องของการที่พระเยซูทนทุกข์ทรมาน นะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเอ่อ เอ่อเป็นเรื่องที่พระเยซู ยอมถูกตรึงที่ไม้กางเขนและทนทุกข์ทรมานที่นั่นแต่สำหรับยอห์นแล้วยอห์นมองอีกมุมหนึ่งครับ พระเยซูเคยตรัสกับยอห์นว่าบัดนี้บุตรมนุษย์ได้รับเกียรติแล้ว แล้วยอห์นหยิบประโยคนี้ขึ้นมานะครับเพื่อที่จะย้ำเตือนกับสาวกว่าการไถ่ของพระเยซูพระเยซูมองไม้กางเขนเป็นเรื่องเกี่ยวกับพระเยซูได้รับเกียรติ แล้ว พระเจ้า ก็จะได้รับเกียรติด้วยครับในต่อมานะพระเจ้าจะได้ทรงจะได้รับเกียรติเพราะบุตรมนุษย์คือพระองค์เอง ที่ไม้กางเขนครับ พระเจ้าได้รับเกียรติด้วยผ่านการที่บุตรมนุษย์ได้รับเกียรติก็คือการตรึงที่ไม้กางเขน แล้วจากนั้นนะครับพระเยซูตรัสต่อว่าดังนั้นพระเจ้าจึงทรง ได้รับเกียรติและพระเจ้าก็มอบเกียรตินั้นให้กับบุตรมนุษย์ด้วยคือพระเจ้าก็มอบเกียรตินั้นหรือพระสิริ นะคือภาษาอังกฤษคือ glory นะครับมอบพระสิรินั้นให้กับพระบุตรด้วยพี่น้องครับพระสิริเกิดขึ้นสามครั้งนะครับในตอนนี้คือหนึ่ง พระสิริเกิดขึ้นเมื่อบุตรมนุษย์ ไปที่ไม้กางเขนแสดงความรัก ของพระองค์กับมนุษย์ทุกคนครับ แม้กระทั่งคนที่ ทรยศพระองค์ นะครับคือยูดาสความรักของพระเยซูที่ไม้กางเขนชำระให้หมดทุกคนแม้กระทั่งรู้ว่าเปโตรหรือสาวกของพระองค์จะปฏิเสธพระองค์เปโตรปฏิเสธพระองค์ถึงสามครั้ง ความรัก สำหรับคนที่ปฏิเสธพระเยซูคริสต์ ความรักสำหรับคนที่ ทรยศพระเยซูคริสต์ พี่น้องครับนี่คือความรักของพระเจ้านะครับที่พระเยซูบอกว่าพระเยซู วางแบบอย่างไว้ ในข้อที่สามสิบสี่นะครับพระเยซูตรัสกับสาวกนะครับว่าบัญญัติใหม่ที่เราให้กับพวกท่านคือให้รักซึ่งกันและกัน ถ้าพวกท่านรักมาแล้วอย่างไรนะครับ ท่านก็จงรักอย่างนั้น อาเมนนะครับพี่น้องครับพระเยซูไม่ได้บอกแค่ให้พวกเขารักซึ่งกันและกันเป็นเพียงแค่คำพูดนะครับ โดยปราศจากตัวอย่าง พระเยซูบอกกับเขาว่าบอกกับสาวกนะครับว่าให้รักกันและกัน เรารักพวกท่านอย่างไรท่านก็จงรักกันและกันอย่างนั้นพระเยซูรักเขายังไงครับ พระเยซูอย่างที่ผมบอกนะครับพระเยซูก่อนหน้านั้น ยูดาสที่ทรยศพระองค์พระเยซูก็รักเขาครับพระเยซูยอมไปสิ้นพระชนม์ที่ไม้กางเขน เพื่อที่จะ ความผิดบาปของทั้งหมดทุกคนจะได้รับการไถ่หมด แม้กระทั่งคนที่ ทรยศพระองค์คนที่ปฏิเสธพระองค์ พี่น้องครับนี่คือแบบอย่างความรักครับที่พระเยซูได้สอนเรานะครับ และยอห์นได้นำบทที่สวยงามนี้บันทึกถ่ายทอดในพระกิตติคุณยอห์นครับพี่น้องครับ พี่น้องครับ บางครั้งการยอมทนทุกข์ เพื่อคนที่เรารักนะครับ หรือคนที่รักเราก็เป็นสิ่งที่ดีครับ แต่จะดีกว่านั้นนะครับเมื่อพระเยซูได้วางแบบอย่างของบัญญัติรักใหม่ครับ คือยอมทนทุกข์ และรัก คนที่ไม่น่ารักครับ คนที่เขา กำลังคิดไม่ดีกับเราคนที่เขาวางแผนจะทรยศเราจะอายัดเรานะเหมือนอย่างยูดาส คนที่เขาปฏิเสธเรา นะคนที่เขา ทอดทิ้งเราไป อันนี้เป็นเรื่องที่ยากมากครับ และผมเชื่อว่า กำลังจากความรักของมนุษย์ทำไม่ได้ครับ เราต้องรับกำลังที่มาจากพระเจ้าครับ รับความรัก ที่เราได้รับแล้วครับจากพระเยซูพระเยซูบอกอย่างนี้ครับเรารักพวกท่านมาแล้วอย่างไร ท่านก็จงรักกันและกันอย่างนั้นพี่น้องนี่คือกำลังนี่คือความลับนะครับของการรักกันและกันของคริสเตียนครับของผู้เชื่อคือเรารับความรักจากพระเยซูก่อนนะพี่น้อง และเราจึงจะรักซึ่งกันและกันได้ และพระเยซูตรัสต่อนะครับว่าถ้าท่านรักกันและกันอย่างนี้แหละ ทุกคนก็จะรู้ว่า ท่านเป็นสาวกของเรา ก็คือเป็นสาวกของพระเยซูคริสต์ เพราะอะไรครับเพราะความรักที่เราได้รับเป็นความรักที่เรารับมาจากพระเยซูนั่นเองพี่น้อง อาเมนนะครับ ประโยคนี้สวยงามมากครับเรารักพวกท่านมาแล้วอย่างไรท่านจงรักกันและกันด้วยอย่างนั้น ถ้าท่านรักกันและกัน ดังนี้แหละทุกคนก็จะรู้ว่าท่านเป็นสาวกของเรา พี่น้องครับเราจะรักศัตรูของเราไม่ได้นะครับเราจะรักคนที่ทรยศเราไม่ได้เราจะรักคนที่ไม่น่ารักไม่ได้ครับ เราจะรักคนที่เขาปฏิเสธเราไม่ได้เลยครับพี่น้องครับ ถ้าเราไม่มีความรักของพระเยซูในชีวิตของเราครับ ถ้าเราไม่ได้รับ ความรักของพระเยซูก่อนในชีวิตของเราครับเพื่อที่จะหยิบยื่นความรักของพระเยซูที่เราได้รับนั้นให้กับ คนเหล่านี้ครับพระเยซู รักคนเหล่านี้ครับ และพระเยซูรักจนถึงที่พระองค์ ตรึงที่ไม้กางเขน เพื่อชำระความบาปของทุกคน ทุกคนนะครับ ไม่ใช่แค่บางคน ไม่ใช่แค่บางคนที่รักพระองค์พี่น้อง ทุกคน ทุกคนที่ยอมกลับใจมาหาพระเยซูคริสต์ชำระบาปครบทุกคน แม้คนเหล่านั้นในอดีตเคยปฏิเสธพระเยซู เคยต่อว่าพระเยซู เคยดูถูกดูหมิ่นพระเยซูคริสต์ อาเมนนะครับพี่น้องครับ นี่คือแบบอย่างความรักครับพี่น้อง ขอบคุณพระเจ้า เราให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ พระบิดาเจ้าลูกขอบคุณพระองค์สำหรับพระคำของพระเจ้าที่เข้ามาย้ำเตือน ถึงบัญญัติของพระองค์เจ้าพระบิดา พระเจ้าบัญญัติรักของพระองค์ที่เราจะรักซึ่งกันและกัน พระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์ที่พระเยซูได้เป็นแบบอย่าง แบบอย่างในความรัก แบบอย่างที่ทำให้เราได้เห็นถึงความรักซึ่งกันและกันที่พระเจ้าพอพระทัยพระบิดาเจ้า ไม่ได้รักเฉพาะผู้ที่น่ารัก ผู้ที่ทำดีกับเรา แต่รักศัตรูของเรา รักผู้ที่ข่มเหง รักผู้ที่ทรยศเรา รัก ผู้ที่ ละทิ้งเราไป ผู้ที่ปฏิเสธเราพระบิดาเจ้า ลูกขอบคุณพระเจ้าที่บัญญัติรักนี้มาจากพระองค์ และลูกรับกำลังที่มาจากพระเจ้า เพื่อที่ลูกจะสามารถทำบัญญัตินี้ให้สำเร็จในชีวิตของลูกได้ ลูกขอบคุณพระเจ้า ลูกอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับ บัญญัติรักนี้จะ จะสำเร็จได้นะครับ ก็ต่อเมื่อในทุกๆวันครับ เราต้องเข้าหาพระเจ้า เราในทุกๆวันครับ พี่น้องครับ เราต้องมีชีวิตส่วนตัวกับพระองค์ครับ เพื่อที่เราจะดื่มด่ำรับความรักของพระเยซูในชีวิตของเราครับ เพื่อที่ในทุกๆวัน เราจะสามารถรักคนที่ไม่น่ารักได้ครับพี่น้องครับ นี่คือความลับ ของความรักซึ่งกันและกันที่พระเยซูสอนนะครับ เรารักพวกท่านมาแล้วอย่างไร ท่านก็จงรักกันและกันด้วยอย่างนั้น อาเมนนะครับ พี่น้องครับ รับความรักจากพระเยซูคริสต์ครับ และพี่น้องเชื่อผมนะครับ เมื่อเรารับความรักจากพระเยซูคริสต์ ในทุกๆวัน เราจะสามารถอดทน กับคนที่ไม่น่ารักที่อยู่รอบตัวเราได้ครับ ขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้านะครับ ความรักแบบคริสเตียนครับ จงรักซึ่งกันและกัน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องครับ